สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมกับ Mazda BT ห้าสิบ นะคะ ราคามิตรภาพค่ะทุกท่านขายเงินสดนะคะ คุยกันได้ด้วยนะคะ ทุกท่านก็ติดต่อคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ มาในราคาเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียว Mazda BT ห้าสิบ ปี ศูนย์หก เกียร์ธรรมดา แคปเปิดได้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ พร้อมใช้งานเลย เครื่องดีค่ะ ไม่ไอไม่พ่นนะคะ ช่วงล่างดี สีสันตัวรถก็พอได้นะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเป็นตามอายุการใช้งานนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าตามอายุเนาะ ภายในสวยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวแคปเปิดได้สะดวกคล่องตัวขึ้นลงสะดวก ภาษียังไม่ขาดค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อโทรคุยกับผู้ขายเจรจาและนัดดูรถติดต่อกันได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดทั้งเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจ ติดต่อนัดหมายไปดูตัวจริง ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง แอดมินเพียงแนะนำให้ได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ